การประพฤติธรรม ให้อยู่ในกรอบของความถูกต้องดีงาม เพื่อปรับปรุงพัฒนาคุณธรรม และคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้น เป็นสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับ ผู้ปรารถนาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เพราะการประพฤติธรรมนำสุขมาให้ ผู้ประพฤติธรรมย่อมได้รับความสุขความเจริญ และยังทำให้สังคมประเทศชาติ เจริญรุ่งเรืองอีกด้วย ถ้าครอบครัวไหนประพฤติธรรม ครอบครัวนั้นก็จะมีความสุข ถ้าบ้านเมืองไหนผู้นำประพฤติธรรม ประชาชนในบ้านเมืองนั้นก็จะประพฤติธรรมตาม ชาวเมืองก็จะอยู่เย็นเป็นสุข ดังนั้น การประพฤติปฏิบัติธรรม ชำระกายวาจาใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จึงเป็นการพัฒนาตนเองสังคม ประเทศชาติและคนทั้งโลก ให้เจริญรุ่งเรืองด้วยศีลธรรมอันดีงามอย่างสมบูรณ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในปราภวสูตรว่า นระใด กระด้างโดยชาติ กระด้างโดยทรัพย์ และกระด้างโดยโคตร ย่อม ดูหมิ่นแม้ญาติของตน กรรมสี่อย่างของนรชนนั้น เป็นทางแห่งความเสื่อม ผู้ที่ฝึกตัวได้สมบูรณ์ดีแล้วจะไม่ดูถูกดูแคลน หรือเหยียดหยามคนอื่น จะเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน ทำตนเหมือนน้ำที่เต็มตุ่ม เคาะอย่างไรก็ไม่มีเสียงดัง แต่คนที่ฝึกตัวยังไม่ดีพอ มักจะคอยหาช่อง หาโอกาสจับผิดคนอื่นอยู่เสมอ จากนั้นก็นำมานินทาว่าร้าย ดูถูกเหยียดหยาม หรือทำให้คนอื่นเสียหายอับอายขายหน้า ที่ทำเช่นนั้นก็เพราะอยากให้คนอื่น รู้สึกว่าด้อยค่ากว่าตัว ทั้งด้อยโดยชาติ โดยเอาเรื่องทรัพย์สินเงินทองมาเทียบกันบ้าง หรือเอาเรื่องตระกูลมาดูถูกคนอื่น บางคน ลืมตัว ดูถูกดูหมิ่นแม้กระทั่งหมู่ญาติของตัวเอง ผลเสียของผู้ที่ไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น ต่อไปก็จะทำให้เป็น ผู้ที่ไม่สามารถรับความดีจากคนอื่นได้ ทำให้สูญเสียเพื่อนที่ดีๆ เพราะเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง เรื่องที่ไม่ควรถือ ก็ถือสาหาความ ไม่ควรโกรธก็โกรธ จึงไม่มีใครน่าอยากจะคบด้วย วันนี้ หลวงพ่อมีตัวอย่างมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจ เพื่อเราจะได้ไม่ผิดพลาดกันนะจ๊ะ ครั้งเมื่อพระบรมศาสดา ประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุผู้มักโกรธรูปหนึ่ง เนื่องจากท่านบวชมาจากตระกูลสูง เคยเป็นลูกเศรษฐีผู้มีทรัพย์มากมาก่อน เมื่อมาอยู่รวมกันกับหมู่คณะ ท่านก็มัก จะหงุดหงิดง่าย เอาแต่ใจของตัว บางวันก็ไปทะเลาะกับเพื่อนสหธรรมิก เพราะสมัยที่เป็นลูกเศรษฐีนั้น พวกลูกน้อง หรือคนรับใช้ ถ้าทำไม่ถูกใจท่านก็จะโกรธเคือง และทำร้ายเอา นิสัยนั้นจึงติดตัวมา เมื่อภิกษุสงฆ์มาประชุมสนทนากันที่โรงธรรมสภา ได้โจทย์กันถึงเรื่อง ที่ภิกษุรูปนี้น่ะเป็นคนมักโกรธ มักแสดงอาการขัดเคืองต่อพระอุปัชฌาย์อาจารย์ รวมไปถึงเพื่อนสหธรรมิกด้วย ทำให้ต่างเขารู้สึกเอื้อมระอา ในความประพฤติของภิกษุ ผู้มีทิฏฐิมานะรูปนี้ แต่ก็คิดหาทางว่าจะแก้ไขอย่างไรดี ครั้นพระบรมศาสดาเสด็จมา และทรงสดับเรื่องราวที่ภิกษุ กำลังสนทนากันอยู่ ก็ให้ไปเรียกภิกษุผู้มักโกรธนั้นมา เพื่อว่า พระองค์จะได้ตักเตือน และชี้โทษของความมักโกรธ เมื่อภิกษุอดีตลูกเศรษฐีมาแล้ว พระพุทธองค์ก็ตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุ ได้ยินว่าเธอน่ะเป็นคนมักโกรธจริงหรือ เมื่อภิกษุรูปนั้นยอมรับว่า ได้ประพฤติเช่นนั้นจริง จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่บัดนี้เท่านั้น ที่ภิกษุนี้น่ะเป็นคนมักโกรธ แม้ในกาลก่อน ภิกษุนี้ก็เป็นคนมักโกรธเหมือนกัน เพราะความเป็นคนมักโกรธของเธอนี่แหละ บัณฑิตในกาลก่อน แม้ตั้งอยู่ในความเป็นนาคราชผู้บริสุทธิ์ ก็จำต้องไปอยู่ในพื้นที่ ปื้นคูถ ซึ่งเต็มไปด้วยคูถที่เหม็นเน่าถึงสามปี ว่าแล้วก็ทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่า ให้ภิกษุสงฆ์ในธรรมสภาได้รับฟังกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า ในอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติ อยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิด เป็นพระโอรส ของพญาทัตตรนาคราช ผู้ครองราชสมบัติอยู่ในทัตตรนาคภพ ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณเชิงเขา ทัตตรบรรพต ในหิมวันตประเทศ มีนามว่า มหาทัตตรนาคราช ส่วนนาคผู้น้อง ชื่อจุลทัตตระ เป็นผู้มีอัธยาศัยมักโกรธ หยาบคาย เที่ยวทำร้ายพวกนาคหนุ่มเป็นอาจิน เพราะถือว่าเป็นลูกของพญานาค ผู้มีอานุภาพมาก จึงไม่มีนาคตนไหนกล้าต่อแยด้วย ก็ได้แต่อดทน หรือไม่ก็หลบหนีไปอยู่ที่อื่น พญาทัตตรนาคราช รู้ว่า จุลทัตตรนาค เป็นผู้หยาบช้า ชอบอาศัยบารมีพ่อ ไปรังแกนาคบริวาร ให้เดือดร้อนไปทั่ววังบาดาล จึงคิดจะสั่งสอนลูกชายให้เป็นนาคผู้ข่มความโกรธ และไม่ก้าวร้าว เพราะตามปกตินิสัยของนาค มีความโกรธเป็นนิสัยอยู่แล้ว แต่อัธยาศัยของผู้นำน่ะ จะต้องข่มความโกรธเอาไว้ และต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน จึงจะเป็นที่รักของนาคบริวาร พญานาครับสั่งให้ขับ จุลทัตตรนาคออกไปจากนาคพิภพ เป็นการทำโทษ ด้วยความรักและสงสารน้องชาย มหาทัตตรนาคก็ได้ทัดทาน และขอให้บิดาอดโทษให้น้องด้วย แม้ว่าพญานาคราชจะให้อภัย เพราะเห็นแก่มหาทัตระผู้พี่ ถึงสองครั้ง แต่จุลทัตระนาคราช ก็ไม่ยอมกลับตัวกลับใจเสียใหม่ ยังเที่ยวระรานนาคมานพอื่นเป็นประจำ พระองค์ได้รับรายงานเรื่องความประพฤติไม่ดี ของพระโอรสคนเล็กบ่อย จึงทรงกริ้วต่อ จุลทัตรนาคมาก เมื่อให้อภัยถึงสามครั้งแล้ว จุลทัตระก็ยังไม่ทิ้งนิสัยเดิม พญานาคผู้บิดาจึงรับสั่งว่า เจ้าน่ะ ห้ามไม่ให้พ่อ ขับไล่โอรสผู้ประพฤติไม่ดี เพราะฉะนั้น เจ้าทั้งสองนั่นแหละจงออกไปพร้อมๆกัน จงออกจากนาคพิภพนี้น่ะ ไปอยู่ที่พื้นเปื้อนคูด ในนครพาราณสีเป็นระยะเวลาสามปี แล้วก็ให้นาคบริวารฉุดคร่านาคสองพี่น้อง ออกจากนาคพิภพ นาคพี่น้องทั้งสอง จำใจต้องไปอยู่ที่พื้นเปื้อนคูด ในเมืองพาราณสี ต้องหากบหาเขียดเป็นภักษาหาร พวกเด็กชาวบ้านเห็นนาคพี่น้องทั้งสอง เที่ยวหาเหยื่ออยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำ ใกล้พื้นที่เปื้อนคูด จึงพากันขว้างปาด้วยท่อนไม้บ้าง ด้วยก้อนดินเข้าใส่บ้าง พร้อมกับพากันด่าว่าด้วยคำหยาบว่า สัตว์นี้น่ะเป็นตัวอะไร หัวใหญ่ แต่มีหางเล็ก เที่ยวกินกบกินเขียดเป็นอาหาร น่าสมเพชนัก จุลทัตระนาค อดกลั้นการดูหมิ่น ของพวกเด็กชาวบ้านเหล่านั้นไม่ได้ จึงพูดกับพี่ชายว่า พี่ทัตระ เจ้าพวกเด็กเหล่านี้น่ะ เป็นผู้ไม่มีฤทธิ์เดช แต่มาดูหมิ่นพูดจาหยาบคายกับพวกเรา ไม่รู้ว่าพวกเราเนี่ยเป็นผู้มีพิษร้าย มีอานุภาพมาก น้องไม่อาจจะอดกลั้นกับการดูหมิ่นของพวกเด็กพวกนี้เลย น้องจะฆ่าเด็กเหล่านี้ให้ตายเสียทั้งหมด ภายในพริบตาเดียว มหาทัตระนาคผู้พี่ ได้กล่าวสอนน้องชายว่า บุคคล ถูกขับไล่จากแว่นแคว้นของตน ไปอยู่ที่อื่น ควรทำฉางใหญ่ไว้ เพื่อเก็บคำหยาบคายทั้งหลาย บุคคล อยู่ในหมู่ชนผู้ไม่รู้จักตน ไม่ควรทำการถือตัว ในที่ที่ไม่มีคนรู้จักตน โดยชาติ หรือโดยวินัย บุคคลผู้มีปัญญา แม้มีอานุภาพ ร้อนแรงเสมอด้วยไฟ เมื่อไปอยู่ต่างถิ่นไกล พึงอดทน แม้คำขู่ตะคอกของทาส นาคพี่น้องทั้งสองนึกถึงความสุขที่เคยได้ในนาคพิภพ จึงจำต้องอดทน อดกลั้น ในถ้อยคำดูถูกดูหมิ่นของเด็กชาวบ้าน ต้องอยู่อาศัยในสถานที่นั้นนานถึงสามปี เมื่อครบกำหนดแล้ว พญานาคผู้บิดา ก็ให้เรียกนาคพี่น้องทั้งสองกลับคืนตามเดิม ตั้งแต่นั้นมา นาคผู้น้องก็สิ้นมานะถือตัว อยู่ในนาคพิภพอย่างมีความสุข พระบรมศาสดา ครั้นทรงเล่าเรื่องในอดีตจบแล้ว ก็ทรงแสดงโทษของความมักโกรธให้ฟัง และแสดงอริยสัจสี่ไปตามลำดับ ในเวลาจบพระธรรมเทศนา ภิกษุผู้มักโกรธ ได้ดำรงอยู่ในอนาคามิผล แล้วทรงประชุมชาดกว่า จุลทัตตรนาคในครั้งนั้น ได้แก่ภิกษุผู้มักโกรธในบัดนี้ ส่วนมหาทัตตรนาค ได้เป็นเราตถาคต เห็นไหมจ๊ะ ว่าความประพฤติไม่ดีอะไรเนี่ย ที่เราเคยทำเอาไว้ในอดีต มันจะติดตามตัวกันข้ามภพข้ามชาติทีเดียว แต่หากเรานำไม่แก้ไข ข้อบกพร่องของตัวเองในชาตินี้ นิสัยไม่ดีนี้ก็จะติดไปเป็นอุปสรรค ต่อการสร้างบารมีในภพชาติต่อไป เพราะฉะนั้น หากลูกๆตระหนักว่า เราน่ะเกิดมาสร้างบารมี เกิดมาเพื่อฝึกฝนอบรมตนเอง ให้สมบูรณ์พร้อม ทั้งกายวาจาและใจแล้วแล้วก็ ให้มันสำรวจตรวจตา ปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองเสีย ภพชาติต่อไปเนี่ย เราก็จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา แก้นิสัยที่ไม่ดี จะได้สร้างบารมีกันได้เต็มที่ แล้วก็จะได้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชาวโลก ชีวิตของเราก็จะได้สดชื่นสดใส ในเส้นทางการสร้างบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์